สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิชิว Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by พิชิมาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สองเริ่มที่จะร้อนแรงสนุกและก็ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มบทที่สิบสองกันค่ะ หลังจากที่อูเซียและเล่าหยางเนี่ยนะคะรอดพ้นจากปลาไทแมนยักษ์เขาก็มาเจออุโมงค์นะคะแล้วก็เดินเข้ามา พอหลังจากสุดอุโมงค์เนี่ยก็เข้าไปเจอห้องห้องหนึ่ง ในห้องนั้นก็มีโลงศพโลงหนึ่งตั้งอยู่นะคะ ทั้งคู่ก็พยายามจะเปิดโลงนั้น แต่ยังไม่ทันทำอะไรอยู่ดีๆก็มีมือมือหนึ่ง เอื้อมออกมาจากโลงศพจับมือของอูเสียไว้ วันนี้มาฟังกันต่อค่ะว่ามือมือนั้นเป็นอะไรเป็นใครหรือ เป็นสิ่งที่น่ากลัวหรือไม่นะคะมาฟังกันต่อใน บันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สองตอนต้นไม้เทพเจ้าบทที่สิบสอง แม่น้ำใต้ดิน ผมนั้นช็อกจนขนหัวลุกไปทั้งตัว รีบชักมือกลับอย่างคนบ้า แต่มือแห้งนั้นแรงเยอะมากไม่เพียงชักไม่หลุด ซ้ำยังดึงผมเข้าไปในโลงอีกด้วย ผมรีบชักปืนไพ่จือเหลียวออกมาหมายจะยิงมือศพนั้นให้ขาด แต่ยังไม่ทันได้เล็ง ข้างหลังก็พลันเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวาย ปืนในมือก็ถูกรั้งไว้ ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าสิ่งที่คว้ามือผมเอาไว้คืออะไร ทั้งร้องทั้งดิ้น ไม่รู้ทำยังไงเข้าก็สะบัดมือศพนั้นหลุด จากนั้นก็ถีบลงหินอย่างแรงหงายหลังไปพร้อมกัน ทั้งตัวผมและสิ่งที่อยู่ข้างหลัง เมื่อกลิ้งกับพื้นสองตลบ ผมรู้แล้วว่าผู้ลอบโจมตีนั้นเป็นมนุษย์ ก็รีบพลิกตัวลุกขึ้นสะบัดมือจะเหนี่ยวไกแต่ไม่ทันที่ผมจะเห็นชัดว่าคนข้างหน้าเป็นใครก็ได้ยินเสียงดังผลัก ลมแรงพัดมาจากไหนก็ไม่รู้ฟาดเข้าที่ท้ายทอยของผมอย่างหนักหน่วง ผมหน้ามืดโดนฟาดจนมึนในทันที ร่วงผลอยลงกับพื้น อย่างน้อยก็มีคนถึงสองคนตรงเข้าล็อกแขนแล้วก็ยกผมขึ้นจนลอย หามไปยังข้างโลง พอหันกลับมาดู เราอย่างก็โดนจับไปเช่นกัน แขนขาถูกมัด กดแนบอยู่กับพื้น คนข้างหลังผมใช้เข็มขัดมัดแขนผมไว้ ผลักผมลงพื้นแล้วก็ใช้ปืนจ่อหัว ตอนนี้เอง ที่ผมได้เห็นหน้าของพวกเขาชัดขึ้น คนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เราเจอกันในร้านอาหารข้างถนนซีอานนั่นเอง คนพวกนั้น มัดผมเสร็จก็โยนทิ้งไว้ข้างๆไม่มาซ้อมไม่มาฆ่า แต่ไปผลักฝาโลงหินที่เราเห็นเมื่อครู่ ผมกับเล่ายางเห็นเข้า มือแห้งข้างนั้นยังห้อยอยู่นอกโลง ถึงกับหน้าถอดสีตะโกนบอกว่า พวกแกจะทำอะไรน่ะ ข้างในน่ะมีผีดิบนะปล่อยออกมาน่ะพวกเราจะซวยกันหมด คนพวกนั้นได้ยินแล้วก็นิ่งไป จากนั้นก็หัวเราะขึ้นพร้อมกัน คนหนุ่มคนหนึ่งพูดว่า ผีดิบไปไหนที่ไหนพวกเองดูละกันว่าข้างในคืออะไร ว่าแล้วก็ออกแรงผลัก พร้อมกันกับที่ผมแล้วก็เล่าหยางตะโกนลั่น ฝาโลงเลื่อนคลืนไปข้างๆ จากนั้นคนแก่ร่างผอมคล้ายกับชาวนาคนหนึ่งก็ลุกขึ้นนั่งจากในโลง ผมเห็นปุ๊บ ก็สบถในใจ นั่นมันไอ้อาไทซูนั่นไม่ใช่หรือ อาไทลุกขึ้น เก็บแขนที่ขาวซีดเหมือนศพผอมแห้งแล้วก็เหี่ยวย่นเหมือนมือผีข้างนั้นไว้ใต้เสื้อ จากนั้นก็พลิกตัวออกจากโลงเดินตรงมาทางเรา ผมเห็นมือของเขา ทั้งคมทั้งยาว พลันนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งของคุณปู่ คนคนนี้เคยโดนผีดิบตะปบขา น้ำหนองไหลอยู่สิบกว่าวันกว่าจะหายได้ และนับจากนั้นมาขาเขาก็เริ่มหดจนแห้งเป็นแบบเดียวกันเปียบกับแขนของไอ้อาไทนี่ ผมแอบนึกในใจ หรือว่าที่แขนของอาไทเป็นเช่นนี้ก็เพราะโดนผีดิบตะปบ อาไทนั้น เพ่งพินิจพิจารณาพวกเราอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ไม่พูดอะไร เพียงแต่จุดบุหรี่ขึ้นมวนหนึ่งหันไปพูดกับคนอื่นๆโดยภาษาท้องถิ่นของตัวเอง คนคนนั้นมองมาทางพวกเราแล้วก็พยักหน้า ผมนึกว่าพวกเขากำลังจะมาเล่นงานเราแล้วจึงเตรียมตัวตั้งรับ แต่ที่ไหนได้ พวกนั้นไม่ได้มาสนใจเราแค่หันไปมุงดูข้างศพ ไอ้อาไทกลับมาใช้ภาษากลางพูดกับอีกคนว่า เฒ่าแก่หวัง จากตำแหน่งยันแปดทิศที่เฒ่าแก่หลี่บอกไว้ตอนนั้น ตรงนี้ก็คือทางเข้าแม่น้ำใต้ดินของสุสานแล้ว แต่ที่นี่ไม่เห็นมีอะไรเลย มันเป็นเรื่องยังไงกันแน่ ชายวัยกลางคนรูปร่างค่อนข้างอ้วนคนหนึ่ง นั่งยองๆอย่างลำบาก หยิบสมุดออกมาอ่านดูครู่หนึ่งแล้วก็พูดว่า เป็นที่นี่ไม่ผิดแน่ ต้องเป็นเพราะตอนปิดสุสานทางเข้าถูกซ่อนไว้ ประตูลับน่าจะอยู่ในห้องนี้ อาไทยมองดูรอบๆแล้วก็หันไปถามอีกคน เลี้ยงสือเย่ คุณมีความรู้ทางด้านนี้ คุณว่าอย่างไง คนคนนั้นแอบอยู่ในความมืด ผมมองไม่เห็นหน้าตาของเขา ได้ยินเพียงเสียงที่ค่อนข้างหนุ่มพูดขึ้นว่า แผนที่ของเฒ่าแก่หลี่ฉันเคยดู น่าจะไม่ผิด เมื่อครู่ฉันก็สำรวจดูคร่าวๆแล้ว ถ้าจะมีประตูลับก็ต้องอยู่ที่ฐานใต้โลง ไม่มีที่อื่นแน่ พวกเขาก้มหน้า มองดูส่วนที่ยกสูงขึ้นมาจากใต้โลงหิน ตาแก่ไทใช้พานท้ายปืนเคาะดูแล้วก็พูดว่า จะเปิดมันยังไงล่ะ เลี้ยงสือเย่คิดสักครู่แล้วก็ส่ายหน้า ไม่รู้เหมือนกัน ลองผลักมันดูก่อน อาไทยืนขึ้นเดินไปข้างคนหนุ่ม สองคนใช้ไหล่ดันโลงออกแรงพร้อมกัน คลืด โลงเลื่อนออกไปเล็กน้อย บนฐานโลงด้านล่างปรากฏรูที่ดำมืด คนอื่นๆเข้าไปช่วย ทุกคนออกแรงผลักกันสองสามที โลงเปล่าเลื่อนออกครึ่งทาง ทางเข้าขนาดหน้ากว้างหนึ่งเมตรก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเรา ผมจะเงอคอดู ข้างในนั้นมืดสลัว คล้ายกับมีบันไดหินที่ชันมากไต่ลงไปถึงด้านล่าง ผมนั้นได้กลิ่นประหลาดคลุ้งขึ้นมา ค่อนข้างคุ้นเคย แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออกว่ามันเป็นอะไร คนหนุ่มนั้นใช้ไฟฉายส่องดูทำท่าจะลงไป อาไทจับตัวเอาไว้ ใช้คางชี้มาทางผม พูดด้วยภาษาท้องถิ่นตัวเองสองสามคำคนหนุ่มนั้นพยักหน้าตรงมาลากผมไปที่ขอบหลุม แกะมัดแล้วก็ผลักเอาปืนจ่อหัวสั่งให้เดินลงไป ผมเห็นดังนั้นรู้ว่าเหตุที่เมื่อกี้ยังไม่ฆ่าพวกเราก็เพราะพะวงเรื่องนี้ ทางลับที่นี่พวกเขาไม่เคยผ่าน กลัวว่าจะมีกลไก อยากใช้พวกเราเคลียร์กับระเบิดก่อน ผมนั้นเริ่มขยับแขนขา นึกในใจว่า ลุยกับพวกนี้ซะเลยดีไหม ไหนๆก็จะตายเหมือนกัน แต่เล่าอย่างนั้นกลับส่งสัญญาณบางอย่างให้ผม แล้วก็กระซิบว่า ไม่มีอะไร ลงไปเถอะ ผมแปลกใจ เขาไม่เคยลงไปสักหน่อย รู้ได้ยังไงว่าไม่มีอะไร ซ้ำยังดูเหมือนมั่นใจมากด้วย แต่ขณะนั้นเดาไม่ออกจริงๆว่าเขามีแผนอะไรอยู่ในใจ ได้แต่ผูกไฟฉายไว้กับมือ สองมือเกาะขอบฐาน อย่างเท้าลงไปอย่างระมัดระวัง ผมสูดหายใจลึกๆใช้ไฟฉายส่องดูก่อน พบว่านี่เป็นทางเดินที่แทบจะตรงดิ่งลึกลงไปไม่เห็นก้น ผนังหินรอบด้านเป็นสีอมเขียว เปียกชื้นอย่างไม่รู้สาเหตุ ลองจับดูก็รู้สึกลื่น แต่ด้านล่างไม่มีน้ำ ไม่รู้ว่าความชื้นนี้มาจากที่ไหน พอผมจะลงไป ไอ้อัดไทก็ตบหัวผมทีหนึ่ง ส่งนกหวีดให้แล้วก็พูดว่า ไปจนสุดทางแล้วก็เป่าทีหนึ่ง ถ้าภายในครึ่งชั่วโมงไม่ได้ยินเสียง ข้าจะเชือดเพื่อนเอง ผมรู้ว่าเขากลัวผมหนีไปคนเดียว นึกขำในใจ หลับนกหวีดมาก้มหน้าลอดเข้าอุโมงค์ใต้ดิน บันไดหินที่เกือบจะตรงดิ่งเส้นนี้เดินลำบากมาก คนที่ก่อสร้างคงไม่ตั้งใจทำ เพราะว่าบ้างก็เตี้ยบ้างก็สูง ส่วนมากจะวางเท้าได้เพียงครึ่งเดียว ผมลงไปได้สิบกว่าก้าวก็เริ่มหอบ ปลายเท้าเริ่มเจ็บ เงยหน้าขึ้นมอง ประตูหินด้านบนกลายเป็นจุดแสงสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้ว ความมืดรอบด้าน ล้อมเบียดเข้ามา ผมมองเห็นเงาลางๆเคลื่อนไหววูบวาบอยู่ด้านบน เห็นได้ว่าพวกเขากำลังเฝ้ามองผมอยู่ เริ่มแรกผมยังกังวลว่าบันไดมีกลไก จึงก้าวอย่างระมัดระวัง แต่ยิ่งลงไปลึก ผมพบว่าทางหินนี้ก็ยิ่งสร้างหยาบขึ้น ก้อนหินแทบจะวางซ้อนกันเป็นก้อนๆ งานฝีมือเช่นนี้ไม่มีทางมีกลไกได้แน่ พอเริ่มเดินไปเรื่อยๆ เส้นทางก็เปลี่ยน เริ่มเห็นมุมองศา ขั้นบันไดก็เดินสบายขึ้น ผมเห็นหินผาช่วงนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ส่องไฟแล้วก็ยังมีแสงสะท้อนเป็นเม็ดเล็กๆ หินชนิดนี้คงเป็นหินแกรนิต ข้างในมีไมก้าปนอยู่ เนื้อหินแข็งมาก เส้นทางอุโมงค์เปลี่ยนทิศทางอีกครั้ง คาดว่าคงเพราะต้องการหลบหินแกรนิตแถบนี้ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าบริเวณนี้เป็นชั้นในของตัวภูเขาแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ด้านล่างอุโมงค์ มีเสียงน้ำแว่วมา เมื่อผ่านไปหลายโค้งเสียงน้ำก็เริ่มดังมากขึ้น ผมเหลือบดูนาฬิกาข้อมือ เดินมาเกือบยี่สิบนาทีแล้ว หากลงไปต่อเสียงนกหวีดอาจดังขึ้นไปไม่ถึงด้านบน จึงหยิบนกหวีดขึ้นมาเป่าก่อนสองสามที เสียงสะท้อนขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่นานด้านบน ก็มีเสียงนกหวีดดังตอบกลับมา ผมเดินลงไปต่อ อุโมงค์ด้านหน้ากว้างขึ้นเรื่อยๆ ทางออกปรากฏที่เบื้องหน้าอย่างรวดเร็ว ลมแรงกระโชกหน้าแทบจะพัดผมล้มลง ผมรีบวิ่งลงไปด้านล่างอีกสองสามก้าวเสียงกระหึ่มก็พลันดังขึ้นก้องหู ตัวผมนั้นหลุดออกมาจากทางลับ มาถึงข้างแม่น้ำสายหนึ่ง พร้อมกับแม่น้ำใต้พิภพอันเชี่ยวกราด ก็ปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้า แม่น้ำใต้พิภพเส้นนี้หน้ากว้างราวๆหนึ่งสนามฟุตบอล เพดานสูงราวสิบเมตร สองฟากซ้ายขวาเหยียดยาวไร้ที่สิ้นสุด ไม่รู้ว่าไปเชื่อมถึงไหน เพดานถ้ำแห่งนี้ไม่มีหินย้อย แต่โขดหินรายรอบถูกน้ำกัดเซาะเป็นเวลานานหลายปีทั้งกลมทั้งเกลี้ยง ดูจากรูปทรงและขนาดของถ้ำแห่งนี้ ผมรู้ได้ในทันทีเลยว่าไม่ได้เกิดจากการขุดเจาะด้วยแรงคน น้ำนั้นเชี่ยวแรงมาก เสียงน้ำกระหึ่มที่ผมได้ยินด้านบนเมื่อครู่เป็นเพราะโครงสร้างอุโมงค์ถ้ำของที่นี่ทำหน้าที่เหมือนลำโพงขยายเสียงน้ำให้ดังขึ้นนั่นเอง ผมเดินไปตรงกลาง อุณหภูมิน้ำค่อนข้างสูงแทบจะจุ่มขาลงไปแทบไม่ไหว ยิ่งเดินตรงไปที่ลึก ซึ่งไม่กี่ก้าวก็ท่วมถึงเข่า จึงรีบถอยกลับมา ที่นี่น่าจะเป็นแนวผนังเส้นหนึ่ง เฉกเช่นเส้นเลือดในตัวคน ตรงนี้ก็คือเส้นเลือดใหญ่ของภูเขา ผมมองไปสองฝั่ง พบว่าทางน้ำสองข้างมีลักษณะย่อหด หน้าน้ำแคบเล็กลง หน้าผาสองด้านของแม่น้ำซ้ายขวามีโซ่เหล็กร้อยอยู่จำนวนมาก ขณะกำลังแปลกใจ ไอ้หนุ่มนั่นก็เดินออกมาจากทางมืด เขาจุ่มขาลงในน้ำแล้วก็ร้องว่า แม่งเอ้ยร้อนชิบ ผมหันกลับไปมอง เห็นคนหนุ่มอีกคนเดินตามหลังออกมา คนคนนี้สวมแว่นตาดูมีการศึกษา น่าจะเป็นเหลียงสือเหย่คนนั้น แต่เมื่อเขาเดินมาใกล้ผมจึงพบว่าที่จริงเขาค่อนข้างมีอายุแล้วไม่ได้หนุ่มแน่นอย่างที่เห็นจากไกลๆส่วนคนที่สามก็คือเล่าหยางตามด้วยชายวัยกลางคนรูปร่างอ้วนท้วน จากนั้นก็คือตาแก่อาไท ผมนึกว่าน่าจะมีอีกคนแต่กลับไม่มีใครแล้ว รู้สึกแปลกใจมาก ตอนขึ้นเขาพวกเขามีกันห้าคนไม่ใช่เหรอ พวกเขาทุกคนเปิดไฟฉาย ลำแสงกวาดส่องไปทั่วผนังหิน เหลียงสือเหย่นั่นร้องเบาๆว่า ช่างเป็นมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติแท้ๆเส้นทางเทวะที่มุ่งสู่สุสาน ที่แท้ก็เป็นแม่น้ำใต้พิภพ ถ้าไม่ได้เห็นกับตาตัวเองฉันไม่เชื่อเด็ดขาดเลยจริงๆคนหนุ่มนั่นเดินลงไปในน้ำสองสามก้าวแล้วก็ขมวดคิ้วถอยกลับออกมา พูดกับพวกของตนว่า น้ำมันลึกเอาเรื่องเลยนะท่านอา ที่นี่ไปลำบากข้ามไม่ได้แน่ อาไทมองไปทางเท่าแก่หวังแล้วก็ถามว่า เท่าแก่หวัง จากนี้แล้วไปยังไงต่อ แผนที่วิเศษของคุณเขียนบอกเอาไว้หรือเปล่า เท่าแก่หวังเปิดสมุดของเขาดูแล้วก็พูดว่า ในแผนที่บอกว่า จากการเข้ามาสืบหาตำแหน่งสุสานครั้งก่อน พวกเขาติดตั้งโซ่เหล็กสองเส้นเอาไว้ที่ใต้น้ำ ไต่ตามโซ่เหล็กนั่นไปก็จะถึงทางเข้าตำหนักใต้ดิน ไฟฉายส่องดูใต้น้ำก็พบโซ่เหล็กสีดำขนาดเท่าข้อมือคว้างอยู่ใต้น้ำจริงๆอาไทยกมันขึ้นจากน้ำชั่งน้ำหนักดูแล้วก็พูดว่า มีจริงๆด้วย คนหนุ่มตรงเข้าไปลองดึงสองสามทีไม่ขยับ มองไปข้างหน้าอย่างกังวลแล้วก็พูดว่า ท่านอาถ้าต้องเดินทางน้ำคงไม่เหมาะมั้ง เมื่อกี้เท่าแก่หลี่ตายอนาถขนาดนั้น ถ้าเกิดเจอปลาแบบนั้นขึ้นอีกพวกเราจบเหกันที่นี่แน่ เลียงซื้อเหย่แตะน้ำดู แล้วก็พูดขึ้นว่า ไม่ต้องกลัว น้ำที่นี่ร้อนมาก ข้างใต้ต้องมีตาน้ำพุร้อนแน่ ไม่มีปลาหรอก ถ้ามีก็ต้มสุกหมดแล้ว เออมาจื้อเจ้าอย่าคิดมากไปหน่อยเลย เออมาจื้อเบ้ปาก ทำท่าเหมือนไม่เชื่อ แล้วก็ถามว่า จะจริงเหรอ เลี้ยงซื่อเหย่ตบไหล่เขาทำท่าเหมือนจะพูดอะไร แต่ทันใดนั้นเองน้ำด้านหลังของเออหมาจื้อก็ระเบิดตุ้มขึ้นมา แทบเป็นเวลาชั่วพริบตาเดียว พวกเราโดนแรงระเบิดกระเด็นตกน้ำเปียกปอนไปทั้งตัว ขณะชุลมุนผมหันไฟฉายไปส่อง พลันพบเสาน้ำต้นหนึ่งพุ่งขึ้นจากน้ำสูงชนเพดาน น้ำร้อนเดือดโปรยตกลงมาอย่างกับห่าฝน เหลียงซื่อเหย่ช็อกจนหน้าซีด นั่งตัวสั่นอยู่ในน้ำ ส่วนอาไทนั้น ถึงยังไงก็เป็นคนผ่านมรสุมมามาก พอลุกขึ้นได้ก็ชักปืนมากำไว้ หันไปร้องถามเหลียงซือเหย่ว่า ไอ้นี่มันคืออะไรกันซือเหย่ ค่ะก็ จบบทที่สิบสองลงด้วย ความตื่นเต้นแล้วก็ตกใจของทุกคนในเวลานี้นะคะ เสาน้ำร้อนต้นนั้นจะลวกทุกคนให้สุกไปตามๆกันหรือเปล่าและทั้งหมดจะหนีรอดกับสถานการณ์อันฉับพลันทันด่วนนี้ได้ยังไงนะคะมาฟังกันต่อในบทหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะแวะไปพูดคุยอัปเดตข่าวสารกันได้ที่ Facebook backslash Peachii book ค่ะ P E A C H I I B O O K แล้วพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ